5 วิธีดูแลผิวหน้ายังไง ให้ฉ่ำเงาฉบับเจ๊ไก่ค่ะทุกคน วิธีที่ 1 ดื่มน้ำสะอาดเช้าและก่อนนอน วิธีที่ 2 นวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเบบี้ออยล์ น้ำมันว่านงาช้าง ประมาณ 5-10 นาทีต่อครั้งเพื่อเป็นการกระชับผิวหน้าและลดการหย่อนคล้อยของผิว วิธีที่ 3 สครับผิวหน้าเดือนละ 1 ครั้งเป็นอย่างน้อย เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าและสิ่งสกปรกบนใบหน้าให้หลุดออก วิธีที่ 4 มาร์กหน้าเป็นประจำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเพื่อลดความมันบนใบหน้า ลดการเกิดสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ค่ะทุกคน วิธีที่ 5 สำคัญมากคือการใช้สกินแคร์ในการบำรุงผิวหน้า ส่วนเจ๊ไก่เองวันนี้ใช้เป็นเซรั่มว่านงาช้าง วิธีใช้เซรั่มของเจ๊ไก่ก็คือ โบกเซรั่มลงไปที่หน้าแก้มให้ฉ่ำๆเลยประมาณ 1 นาที เพื่อให้หน้าแก้มของเรามีความชุ่มชื้น เนื่องจากว่าผิวช่วงหน้าแก้มนั้นจะมีความเป็นฝ้าเป็นกระเยอะที่สุด หลังจาก 1 นาทีผ่านไปก็ลูบไล้เซรั่มให้ทั่วใบหน้าของเราแบบนี้ และใช้ฝ่ามือประกบที่หน้าแก้มนับ 1 ถึง 10 ในใจ และประกบที่คางกับหน้าผากนับ 1 ถึง 10 ในใจ เพื่อผลักเซรั่มให้เข้าไปใต้ผิว เมื่อเซรั่มเซ็ตตัวดี 3 นาที ให้ทากันแดดลงไปแบบนี้ก่อนออกจากแดดประมาณครึ่งชั่วโมง หรือถ้าอยู่ในร่มก็ต้องทากันแดดทุก 3-4 ชั่วโมง เพื่อเป็นการปกป้องผิวหน้าให้ห่างไกลจากฝ้ากระไม่ให้เกิดเพิ่มเติมค่ะทุกคน ยิ่งใครยังไม่มีฝ้ากระยิ่งต้องเริ่มดูแลเลยนะ ฝ้ากระไม่เลือกอายุไม่เลือกเพศแล้วก็ไม่เลือกวัยจ้า